เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมเชตวันเตือประโคนครับสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายครับผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนนะครับร่างพรบเงินประจำตำแหน่งและเงินเดือนข้าราชการพลเรือนกลาโหมครับ ท่านประธานครับ เรื่องเงินประจำตำแหน่งและเงินเดือนข้าราชการพลเรือนกลาโหมตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ ถ้าเทียบกับข้าราชการพลเรือนอื่นๆอาทิข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาเงินเดือนข้าราชการครูต่างๆก็ต้องยอมรับก็ต้องบอกว่าเทียบเท่าและก็เป็นมาตรฐานเดียวกันครับ แต่ถ้าจะไปเทียบกับข้าราชการทหารนะครับ ข้าราชการทหารที่มียศนะฮะ ตรงนี้ก็คงต้องบอกว่าเทียบลำบากนะครับเพราะแต่ละชั้นยศแต่ละบั้งแต่ละปีกก็มีเงินประจำตำแหน่งมีเงินตามปีกมีเงินสวัสดิการต่างๆที่เราพูดกันนะฮะสวัสดิการกองทัพเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะในส่วนของนายพลครับท่านประธาน จนนำมาสู่คำถามที่ว่า นายพลในประเทศไทยมีจำนวนมากเกินไปหรือไม่นะฮะและตลกร้ายนะครับอันนี้เล่าให้ฟังตลกร้ายเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เป็นข่าวนะฮะท่านก็น่าจะได้ทราบกรณีที่กรรมาธิการการทหารนะฮะได้ทำหนังสือสอบถามไปว่า ประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนนายพลเท่าไหร่คำตอบที่ได้รับกลับมาก็คือเป็นความลับ จำนวนนายพลเป็นความลับนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องร้องว่าอิหยังวะ อิหยังกันทั้งประเทศเลยนะฮะ ท่านประธานครับ ลับตรงไหน สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพดีที่สุดในโลกนะฮะเข้า Google Search ได้ครับเขามีนายพล653คน ลับตรงไหนครับเกาหลีใต้ ประเทศที่อยู่ในสภาวะสงครามนะครับเข้า Google Search ก็ได้ครับเขามีนายพลอยู่ที่360คนแต่เอาล่ะกองทัพ ไม่ให้คำตอบอย่างเป็นทางการไม่เป็นไรผมก็ไปหามาเพื่อนกรรมาธิการของผมก็ไปหามานะครับเราก็ได้คำตอบค้นคว้ากันมาว่านายพลของกองทัพในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าคนครับ เยอะกว่าสหรัฐอเมริกา 4.5 เท่าเยอะกว่าเกาหลีใต้ 8.3 เท่าถามว่าเยอะกว่าแล้วมีปัญหาอะไรประเทศไทยมีนายพลเยอะแยะกว่าอเมริกาเยอะแยะกว่าเกาหลีประชาชนมีปัญหาอะไรท่านเดชรัตน์มีปัญหาไหมครับ คือมีแน่นอนครับ เพราะว่านายพลที่เยอะก็หมายความว่าเงินเดือนซึ่งเป็นระดับผู้บริหารทั้งนั้นนะครับก็จะเยอะตามไปด้วยนายพลกองทัพไทยประมาณ 3,000 คนท่านจิรัฏฐ์ทองสุวรรณเพื่อนสมาชิกในกรรมาธิการของผมนะครับมากระซิบกระซาบบอกว่า 3,000 กว่าคนนะครับท่านจิรัฏฐ์มาบอกผมว่ามีอยู่ประมาณ 1,700 คนที่รับเงินเดือนแต่ไม่มีงานทำครับ 1,700 กว่าคนรับเงินเดือนแต่ไม่มีงานทำอยู่บ้านหลวงนั่งตบยุงแต่ไม่แน่บางคนก็ไปออกรอบตีกอล์ฟฟรีนะครับนี่ใช่ไหมฮะที่เป็นเหตุผลให้กองทัพมีสนามกอล์ฟเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด นายพลที่ว่างงานครับสมมุติว่าถ้าเราไปดูเงินเดือนระดับสูงขั้นสูงก็จะตกอยู่ที่ราวๆ 76,000 บาท 76,000 บาทลองเอาไปคูณกับ 1,700 คนตกเดือนละ129 ล้านอยู่1ปี 1,550 ล้านบาทนี่คือเงินที่เราต้องเสียไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้งานอะไรเลยนี่ยังไม่นับค่าปีกนะครับค่าปีกที่มาจากหลักสูตรอบรมโดดนั่นโดดนี่ทำลายนู่นทำลายนี่นะฮะมีค่าปีกด้วยและผมก็เชื่อว่าบรรดานายพลที่รับเงินเดือนนั้นแต่ไม่มีงานทำนะฮะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็มีค่าปีกแน่นอนท่านประธานกลับเข้ามาที่เรื่องของเงินเดือนข้าราชการพลเรือนกลาโหมผมลองไปเปิดดูบัญชีนี้นะครับบัญชีที่ว่ามาเนี่ยนะฮะในส่วนของข้าราชการพลเรือนกลาโหมตำแหน่งบริหารนะครับตำแหน่งบริหารระดับสูงขั้นสูงซึ่งก็พบว่าอยู่ที่ประมาณ 76,800 บาทก็โอเคครับไม่ได้ต่างจากข้าราชการทหารอันนี้เห็นด้วยนะครับแต่ที่ต่างก็คือว่าข้าราชการพลเรือนกลาโหมเขาต้องทำงานครับ ข้าราชการพลเรือนกลาโหมเขาต้องทำงานจริงนะครับไม่ว่าจะบริหารด้านวิจัยไม่ว่าจะบริหารด้านการศึกษาหรือบริหารทั่วไปเพราะถ้าไม่ทำงานก็หลุดจากตำแหน่ง แล้ว หลุดจากตำแหน่งแล้วเขาไม่สามารถที่จะไปนั่งตบยุงไปตีกอล์ฟฟรีได้นะหลุดแล้วหลุดก็ไม่มีงานทำไม่มีเงินเดือนนะฮะ ท่านประธานครับปฏิรูปกองทัพในแบบของพรรคประชาชนพวกเราพูดมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่พูดมาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคก้าวไกลปฏิรูปกองทัพของพวกเราไม่ได้มีแค่การลดจำนวนนายพล นะครับ ขออภัยครับไม่ได้มีแค่ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารไม่ได้มีแค่การยกเลิกการทำธุรกิจของกองทัพไม่ได้มีแค่เรื่องของการเพิ่มสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยแต่ยังมีเรื่องนี้ครับเรื่องของการลดจำนวนนายพลลงด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างจริงจังนะครับลดจำนวนนายพลหรือนโยบายที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างจริงจังไม่ใช่ เป็นแค่เพียงคำพูดสวยหรูคำพูดหล่อๆพูดพูดพูดแล้วพอมีอำนาจไม่ยอมทำครับ ดังนั้นครับ ใช้โอกาสที่เราจะมีกฎหมายฉบับนี้นะฮะใช้โอกาสที่เราจะมีกฎหมายฉบับนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นในการลดจำนวนนายพลได้ครับเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า กฎหมายฉบับนี้จะเป็นลดในเรื่องของการรับ ทหารที่เป็น ฝ่ายรบนะครับก็เพราะว่าประเทศเราไม่ได้อยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ที่จะมีภาวะสงครามเพราะเราพอไปดูในส่วนของพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนะครับการจัดระเบียบราชการหมวด4มาตรา33ถึงมาตรา41ที่กำหนดให้ทหารข้าราชการพลเรือนกลาโหมและผู้ร่วมปฏิบัติหน้าที่กับทหารในภารกิจเพื่อความมั่นคงของประเทศอาจได้รับค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงกลาโหมกำหนดโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังครับ ตรงนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าข้าราชการพลเรือนกลาโหมก็ทำงานตรงนี้ได้ ข้าราชการพลเรือนกลาโหมก็ทำงานตรงนี้แทนได้มีระเบียบมีค่าตอบแทนให้เช่นกันนะครับ นายพลมากมาย จึงไม่มีความจำเป็นครับนายพลมากมายที่รับเงินเดือนแต่ไปนั่งตบยุงอยู่ในบ้านหลวงไปออกรอบตีกอล์ฟฟรีจึง สามารถที่จะลดได้และรัฐบาลสามารถทำได้ครับ ดังนั้นครับเพื่อให้ข้าราชการพลเรือนกลาโหมมีกฎหมายรองรับเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการลดจำนวนนายพลผมจึงขอสนับสนุนนะครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ